สวัสดีครับ พบกับผมเบนซ์ดินระเบิดนะครับ ผมวันนี้ก็จะมานำเสนอที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ ที่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีเป็นที่ดินที่สวยมากนะครับอ่ะ ลองมาชมกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามาทำรั้วลวดหนามนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ถนนกว้าง แปด เมตรนะครับ เป็นถนนดำลาด ยางมะตอยอย่างดีนะครับ อ่าบรรยากาศดูครับ นี่นะครับ ตัวที่ดินนี้ก็จะกว้างหน้ากว้างตรงนี้นะครับ สิบสองจุดห้า เมตรนะครับ จากเสาต้นนู้นนะครับ มาถึงตรงนี้ สิบสองจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ ลึกเข้าไปนี่ สิบหก เมตรนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาไปชม ตัวที่ดินกันก่อนนะครับผมนี่นะครับ ถมแล้วนะครับ พร้อมปลูกสร้างนะครับผมดูครับ พาวนดูรอบเลยนะครับผม เนี่ย ตรงนี้ก็ ห้าสิบ ตารางวานะครับผม ห้าสิบ ตารางวา สาธารณูปโภคครบครัน น้ำไฟฟ้า พร้อมหมดนะครับ สัญญาณโทรศัพท์สายอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับผม ถ้าสนใจตรงนี้ก็ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เข้ามาสอบถามนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ห่างจากห้างบิ๊กซีไม่ถึง สอง กิโลเมตรครับ ห่างจากเอ่อ เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าโลตัสร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็ไม่ไม่ถึง หนึ่ง กิโลนะครับ ขับรถประมาณสักนาทีก็ถึงนะครับผม การสัญจร ติดถนนเส้นใหญ่ก็มี รถโดยสารนะครับ สาย ห้าสองแปด แล้วก็รถตู้พาต้า พาต้าไปพาต้า แล้วก็ไปเดอะมอลล์งามวงศ์วานได้นะครับ อ่ะ ชมกันเลย
I didn't understand that.
ครับ นี่ครับ แปลงสวยมากนะครับ หน้ากว้าง สิบสองจุดห้า ลึก สิบหก เมตร เหมาะปลูกสร้าง ได้ทุกอย่างครับ อ่า ถนน นี่ครับ ตอนนี้ก็ปลูกสร้างกันไปแล้ว นะครับผม อ่า โอเค ได้ดูกันไปแล้วนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับผม ไป ขอบคุณมากครับ
ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม